สวัสดีสวัสดีทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วกับทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด นำของอร่อยๆมาให้ชมมาให้ ได้อินนะครับ ได้เห็นแล้วอยากจะรับประทานนะครับ แน่นอนครับร้านนี้ ไก่ทอด ห้า บาท ตลาดกระเทียมหนึ่ง ร้านคนดังใจดี พี่ปองคนใจดีนี่เองครับ แคบไก่ สามกรอบ กรอบแรกกรอบสองกรอบสามหมดแล้วครับ เมนูนี้ต้องบอกว่าอร่อยมากๆ ลูกชายผมภรรยาโอ้ยชอบมากเลย ผมก็ชอบ พี่ปองบอก ชั่วโมงกว่าๆก็หมดแล้วเมนูนี้ มีน้ำจิ้มให้ด้วยครับ มีน้ำจิ้มให้ด้วย อันนี้ ผมมาบันทึกภาพมาหาพี่ปอง นะครับ ไก่ย่างห้าบาทขายดีอยู่ที่ตลาดกระเทียมหนึ่งเนี่ยเมื่อไหร่ต้องบอกว่า พี่ปองคนดังใจดี มีเซอร์ไพรส์ทุกครั้ง มีเซอร์ไพรส์ทุกครั้ง มีอะไรอร่อยอร่อยมาแนะนำ ให้เสมอนะครับ และก็ยังใจดีเหมือนเดิม ยังใจดีเหมือนเดิม มี สนทนาด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ แล้วก็ยังบอกสูตรให้กับทุกท่าน ที่อยากนำไปเป็นอาชีพนะครับ ที่อยากนำไปเป็นอาชีพนะครับ ช่วงนี้หลายท่านคิดอุ๊ยจะทำอะไรดีจะทำอะไรขายดี ลองดูครับ แคบไก่เทวดา แคบไก่สีทอง แคบไก่สามกรอบ นะครับ ของพี่ปองคนดังใจดี ลอง โทรมาสอบถามได้นะครับ มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือถ้าอยู่ใกล้แวะมาดูเองเลย แวะมาดูเองเลย ผมก็ถามพี่ปองว่าพี่ปองครับ คนโทรมาเนี่ยลูกค้าลูกที่ดูรายการเนี่ย สมาชิกที่ดูรายการแล้วก็โทรมาเนี่ยพี่ปองยังบอกสูตรอยู่เปล่าบอก พี่ปองบอกช่วยกันช่วยกันตอนนี้ มีอะไรต้องช่วยกันช่วยกันรักกันรักกันขายไม่แพงเป็นกันเอง ไม่มีมาชิมได้อ่าไม่มีมาชิมได้ไม่มีติดได้โอ้โหหาแบบนี้ในสภาวะแบบนี้หายากแต่ก็มีนี่แหละครับคนดังใจดีพี่ปอง ไก่ทอดห้าบาทตลาดกระเทียมหนึ่ง